เคยเห็นที่พักที่สร้างบ้านหลบต้นไม้กันไหมทุกคน นี่ทั้งรีสอร์ทแทบจะเป็นป่าสนทั้งหมดอะยิ่งไปหน้าหนาวคือบรรยากาศเย็นๆฟินมาก ที่นี่คือไม่ต้องออกไปไหนมีทั้งคาเฟ่แล้วก็เครื่องเล่นให้เล่นอะที่เนี่ยมีชื่อว่าวิลล่าป่าสน ที่พักระดับต้นๆของเขาค้อเลยนะทุกคน ที่ปุ๋ยพักวันนี้มันเป็น private ทุกคนเป็นวิลล่าคาราวาน การนอนบนรถบ้านแบบส่วนตัวทั้งหมด มีป่าสนล้อมรอบ ไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำนะห้องน้ำที่นี่ใหญ่มาก เข้าไปในรถบ้านนะมันจะเป็นห้องนอน มีเตียง มีทีวี มีตู้เย็นให้ตรงกลาง ด้านขวาเป็นโซฟา ต่อเข้าไปอีกหน่อยจะเป็นส่วนขยายเขาทำห้องน้ำเพิ่ม ห้องน้ำใหญ่มากใหญ่พอๆกับห้องนอนเลยอะน้ำถือว่าสะอาดมีไฟ แอล อี ดี ที่หน้ากระจกด้วยทุกคน ในตู้เย็นก็จะมีน้ำแล้วก็snack bar ให้กินฟรี หน้ารถบ้านอ่ะจะเป็นอ่างแช่ตัว บ้านที่เนี่ยจะมี สอง ขนาดทุกคน อันนี้เป็นขนาดใหญ่ มีโต๊ะให้เราสั่งชาบูมานั่งกินได้ อาหารที่นี่ถือว่าหลากหลายนะ มีทั้งข้าวต้มขนมจีน หมูปิ้ง ไข่ดาว ไข่ต้ม ผักสลัด จุดที่มานั่งกินอาหารเช้าจะเป็นรังนกแบบเนี้ยทุกคนมองไปเห็นวิว ที่เนี่ยเหมือนเป็นสวนสนุกย่อมๆเลยทุกคน มีเครื่องเล่นให้เราเล่นอย่างอันเนี้ยปั่นเป็ดไปมาพักคือสามารถเล่นฟรีหมดเลยทุกเครื่องไปหน้าหนาวเขาจะมีเปิดเครื่องทำหิมะเป็นช่วงเวลา ที่เนี่ยมีชื่อว่าวิลล่าป่าสน